กลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อพูดคุยกันในประเด็นถอดสลักวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะนำแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีเสียงสะท้อนสามารถที่จะร่วมส่งเสียงสะท้อนของคุณสดๆมายังรายการของเราตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ณัฐีกลิบทองกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโครงการ
พัฒนาเมือง
พัฒนา พัฒนาเมืองเนี่ยนะคะต้องบอกนิดนึงนะคะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะในเมืองก็มีความเจริญอยู่แล้วทำไมต้องไปพัฒนาอีกจริงๆแล้วในเมืองเองยังมีข้อด้อยหรือว่ามีส่วนไหนที่เราจะต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอีกคะอาจารย์
ก่อนถึงโครงการนี้เราได้มีการทำสำรวจครับ
ค่ะ
ออกไปสำรวจความต้องการของพี่น้องในเมือง
ค่ะ
เราจะพบว่าที่จริงแล้วภายในเมืองก็มีหลายอย่างที่เป็นพื้นที่ที่มองข้าม
ค่ะ
มองไม่เห็นและยังมีความต้องการหลากหลาย
อืม
ที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน
ค่ะ
เมืองอาจจะเจริญในภาพรวมข้างหน้า แต่จะมีหลายอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ ที่ยังต้องการการช่วยเหลือสนับสนุน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือในเมืองมีผู้ที่มีภูมิปัญญา
ค่ะ
ผู้ที่มีพลัง มีความเข้มแข็งที่จะสร้างเดินต่อไปข้างหน้าได้ เราอยากได้ภูมิปัญญาพลังท่านเหล่านั้น
ค่ะ
มาช่วยกันทำตรงนี้ให้เกิดขึ้น เรามองว่าหนึ่งคือไปแก้ปัญหา สองคือเรียกพลังของพี่น้องคนไทย ในเมืองมาช่วยกันทำตรงนี้ เพราะฉะนั้นโครงการพัฒนาเมืองยังมีความต้องการอยู่ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยทำให้ทุกคนในประเทศไทย มีส่วนสร้างประเทศไทยร่วมกันโดย
ค่ะ
พี่น้องคนไทยด้วยกันเอง
แล้วก็จะเกิดความสมัครสมานสามัคคีกันในชุมชนด้วยเพราะบางคนอาจจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ต้องมาอาศัยอยู่ในเมือง
ครับ ครับ
ก็โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงนะคะจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนให้หล่อหลอมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกัน
นั่นคือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะเราคิดว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือ
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายผลที่ได้คือความรู้สึกของความสุขของการอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ความรู้สึกของการทำงานร่วมกัน และก็ความสุขของการที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองต่อไป
ค่ะนะคะทีนี้ค่ะอาจารย์คงจะต้องให้อาจารย์แนะนำแล้วล่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการอยู่แล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมกับโครงการนี้วิธีการทำโครงการออกมาให้ได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐมีเทคนิคหรือมีคำแนะนำยังไงคะ
เบื้องต้นเรามีแบบฟอร์ม
ค่ะ
ซึ่งขอแบบฟอร์มได้จากสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ
ค่ะ
หรือขอได้จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ซึ่งก็จะบอกระบุในแบบฟอร์มนั้นว่าต้องเขียนอะไรบ้างดำเนินการอะไรบ้าง
ค่ะ
สิ่งที่อยากจะเรียนยืนยันนะครับว่าไม่ต้องไปกังวลกับการเขียนโครงการในเชิงวิชาการ
ค่ะ
ถ้าผมพูดง่ายๆตรงๆว่าไม่ต้องไปจ้างใครเขียนโครงการ
ค่ะ
ไม่ต้องให้คนมาคิดเปอร์เซ็นต์ว่าจะต้องเขียนโครงการให้และจะได้งบประมาณตรงนี้ให้พี่น้องประชาชนมั่นใจตนเอง
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันคิดว่าเราจะทำโครงการอะไรที่จะเป็นประโยชน์ส่วนรวม
ค่ะ
เราจริงใจตั้งใจจะทำให้โครงการนั้นเกิดผลอย่างไร
ค่ะ
และข้อสำคัญคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงหรือไม่ ตอบ สองสาม โจทย์นี้ได้ ผมถือว่าโครงการนั้นสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องไปเขียนศัพท์ให้เลิศหรูแล้วไม่ต้องให้จ้างใครดำเนินการ
อืม
แล้วเมื่อได้โครงการแล้วก็ส่งตรง
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครก็ส่งที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ
ค่ะ
ถ้าในต่างจังหวัดก็ส่งตรงที่สำนักงานปกครองท้องถิ่นจังหวัด ซึ่งเป็นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นใน
อืม
เจ็ดสิบหก จังหวัด
ค่ะ
จะลงมาช่วยดูแลตรงนี้ในแต่ละพื้นที่ให้ครับ
ค่ะ ก็คือคอยเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็คอยเป็นโคชบอกให้
ซึ่งเราก็จะมีวิทยากรที่จะลงไปแนะนำชี้แจงการดำเนินการได้ถ้าพี่น้องรวมกลุ่มกันและต้องการให้เราไปแนะนำไปบอกถึงวิธีการเขียนโครงการก็ยินดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงไปเป็นวิทยากรสนับสนุนหรือลงไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ
ค่ะ นะคะ เห็นบอกว่าทุกโครงการถ้าเกิดผ่านการคัดเลือกนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐแล้ว จะมีการนำไปต่อยอดด้วยการนำเสนอโครงการเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับชมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เออต้องต้องตอนนี้ต้องยกย่องเอ่อความคิดของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
คือท่านดำริว่า สิ่งที่หัวใจสำคัญของโครงการพัฒนาเมืองที่เกิดขึ้นคือบทเรียน
ค่ะ
องค์ความรู้ที่จะเกิดขึ้นเป็นความสำเร็จของแต่ละพื้นที่ ข้อสำคัญคือความเป็นตัวอย่างของแต่ละพื้นที่
ค่ะ
ว่าเกิดการร่วมมือร่วมใจกันอย่างไรเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดก็คือการเผยแพร่ความรู้
ค่ะ
เผยแพร่โครงการที่ดีๆเหล่านั้นให้ทุกคนรับรู้กันทั่วประเทศ
ค่ะ
ก็เลยเกิดแนวความคิดต่อยอด ว่าเมื่อมีโครงการเสนอเข้ามาแล้ว ได้รับงบประมาณสนับสนุนไปแล้วเนี่ยควรได้มีการคัดเลือกโครงการตัวอย่าง
ค่ะ
ของแต่ละจังหวัดของแต่ละพื้นที่ออกรายการทีวี เพื่อเผยแพร่เห็นว่าพิจิตรคิดอะไร
ค่ะ
ชลบุรีคิดอะไรปัตตานีคิดอะไร
อืม ค่ะ
เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้าง แล้วก็เอารายการเหล่านั้นมาให้ให้ออกอากาศให้ทุกคนได้เห็นร่วมกันทั่วประเทศ
ค่ะ
มีความโปร่งใสในการพิจารณา และก็เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในแต่ละโครงการ กระตุ้นพี่น้องทั่วประเทศได้ร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะทำสิ่งที่ดีๆกันต่อไปในอนาคต
ค่ะ
โดยเราก็คิดว่าโครงการไหนที่เหนื่อยยาก
ค่ะ
ทำสำเร็จดูแลรักษาอย่างดี แล้วก็เห็นเป็นตัวอย่างได้ ก็คิดว่าคงจะมีรางวัลให้โครงการเหล่านั้น
ค่ะ
เพื่อเห็นว่าใครทำดีก็ควรได้รับผลดีตอบแทน
ค่ะ
ก็จะมีรายการเรียกว่ารายการร้อยมือสร้างเมือง
อืม
ออกเผยแพร่โครงการตัวอย่างเหล่านี้
ค่ะ
และก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนที่ดูรายการเนี่ยมามีส่วนร่วมในการลงคะแนน
ค่ะ
เพื่อจะนำให้โครงการเหล่านั้นไปสู่รางวัล อาจจะเป็นรางวัลยอดนิยมมหาชน
อืมค่ะ
อาจจะเป็นรางวัลโครงการตัวอย่างในพื้นที่
ค่ะ
ซึ่งเราจะจัดให้ประมาณปลายปี เพื่อให้ทุกคนโครงการได้รับกำลังใจในการดำเนินการต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าทุกโครงการที่ได้รับการคัดเลือกจากทางภาครัฐเนี่ยนะคะ ให้นำเสนอต่อยอดให้กับคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศได้รับชมแล้วเนี่ย ก็จะได้รับการสนับสนุนละนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าเกิดว่าเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ร่วมให้คะแนน โครงการนั้นก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมมาอีก ใช่ไหมคะ
ก็คือโครงการที่ขอมาและผ่านแล้วเนี่ยได้รับงบประมาณตามที่เสนอขอมาหรือความเหมาะสมของโครงการที่ได้รับอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทุกโครงการที่ผ่านการพิจารณา นอกเหนือจากนั้นก็อย่างที่
ค่ะ
เราได้พูดถึงก็คือเลือกตัวโครงการตัวอย่าง
อืมค่ะ
และก็เอาโครงการตัวอย่างนั้นมาเป็นบทเรียนเหมือนเราซื้อบทเรียน
ค่ะ
ซื้อตัวอย่างออกมาประกาศ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีรางวัลให้กับบทเรียนเหล่านั้นนะครับต่างหากเฉพาะ
ค่ะทีนี้ โอ้โฮ นะคะ ทีนี้ยังคงมีคำถามเพิ่มเติมมาเยอะเลยนะคะ อาจารย์คะมีถามมาบอกว่าหากเป็นชมรมสหกรณ์เมื่อรวมตัวกันแล้วกรณีนี้จะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ หรือว่าได้รับการสนับสนุนหรือเปล่าคะ
เราดูที่กลุ่มประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ได้มองว่าเป็นกลุ่มมาจากไหน ถ้าเป็นกลุ่มประชาชนในพื้นที่นั้นๆรวมตัวกันได้
ค่ะ
แล้วรวมกันคิดรวมกันเสนอโครงการได้ก็ยินดีในการรับไว้พิจารณาครับ
ค่ะนะคะมีนำเสนอความคิดเห็นมานะคะบอกว่าขอสนับสนุนโครงการดีๆที่รัฐบาลจะทำให้กับประชาชนเพื่อสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้นะคะแล้วก็ยังมีส่งมาจากเขตตลิ่งชันกทมถามเรื่องอันนี้ เอส เอ็ม แอล นะคะอยากจะให้อาจารย์อธิบายแล้วก็ยังจะมีนะคะกองทุนหมู่บ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีชุมชนท่าน้ำชุกเนี่ยก็บอกว่ากองทุนล้มละลายเงินสูญหายไปอยากให้ตรวจสอบด้วยจากกาญจนบุรีนะคะแล้วก็ยังจะมีกองทุนหมู่บ้านที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะและถามว่าบ้านหลังเดียวเนี่ยกู้ได้ทุกคนไหมนะคะโอ้โหอันนี้มีเป็นหลากหลายคำถามเหลือเกินแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวของกองทุนหมู่บ้านแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของโครงการพัฒนาเมืองจริงๆแล้วยังมีคำถามอีกเยอะเลยยังไงคงจะต้องเรียนฝากไปยังท่านอาจารย์นะคะได้มีโอกาสชี้แจงในโอกาสต่อไปด้วยอันนี้เป็นคำถามส่งตรงจากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ครับ
สดๆในรายการของเรานะคะเอาละค่ะน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วโอกาสหน้าคงจะต้องเรียนเชิญท่านอาจารย์มาร่วมพูดคุยกันอีกเกี่ยวกับโครงการดีๆแบบนี้นะคะเพื่อที่จะแน่นอนค่ะให้โอกาสที่ดีสำหรับประชาชนคนไทยทุกคนไม่ว่าคุณนั้นจะอยู่ในเขตชุมชนใดอำเภอใดหรือว่าตำบลใดก็ตามนี่นะคะคุณเองก็จะมีโอกาสได้รับสิทธิประโยชน์แล้วก็ได้รับการดูแลจากรัฐบาลอย่างเต็มกำลังแล้วก็แน่นอนนะคะโครงการนี้ก็หวังว่าจะประสบความสมหวังสำเร็จแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นร่วมด้วยช่วยกันในโครงการนี้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะท่านรองศาสตราจารย์ณัฐีขลิบทองนะคะผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้กับรายการถอดสลักข่าวค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปวันนี้ดิฉันจิรภาเสตาบุตรพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ